นิวเชฟในตำนาน ถึงศูนย์จะปิดไปแล้ว ก็ยังขายดีดีไปโชว์ <laughs> ลูกค้าว่าไอ้มุกเจ้านี่หลายเส้น
ครับ
นะเราจะไปเล่นตลกนะ
เออ
ถ้าเจ้าไปเล่นกับตลกนี่
เออ
มัมเท่งโหน่งน่าจะไม่ได้เกิดนะ <laughs> อย่า
ไม่ได้เกิดเลย
ไอ้ขายได้ถึงไอ้ดีอยู่แล้วครับพี่น้อง
ไอ้ว่าอยากเปลี่ยนอาชีพเนี่ย
อ้าวนิวเชฟครับนะถึงศูนย์จะปิดไปแล้วก็ยังขายดีดี
ครับผม
300,000 กว่าบาทหักส่วนลด
อ่า
นะฟรีดาวน์ปีแรกไอผ่อน 4,000 ปีที่2งวด 7,000 บาทตลอดสัญญา
ปาดตัว
รถคันนี้โคตรสวย
อืม
โคตานะสวยเลยไม้วิ่งแค่10,000 โล ดูดิหัวเกียร์10,000 โลจริงนะ ดูหัวเกียร์ดิ
ไม่มาก
โอ้หัวเกียร์คือมันเลี่ยมมันเงามันตัวเลขมันคมชัดมาก นะฮะ <laughs> แล้วนี่พวงมาลัยสวยมาก โอ้หมื่นหรือแสนนั่นหรือตากูไม่ค่อยดี
16,000
<laughs> 16,000 โล
16,000 โล
บ้าไปแล
ปี้ 19ปี19
ว โอ้รถปี 19ยึดแล้วจอดอยู่ลานประมูลนานไปหน่อย
ครับ แม่นครับแม่น แม่น
<laughs> กว่าจะเคลียร์เรื่องเสร็จ
ครับ
นะเอาสวยงาม โอ้โหเม็ดอาร์คสวยงาม นะ2019 นิวเชฟในตำนาน ถึงศูนย์จะปิดไปแล้ว ก็ยังขายดีดี
อือหือ
นะวัยรุ่นฮิตยอดนิยม นะเป็นที่ ถูกตาและต้องใจ ของ วัยรุ่นหลายๆคน <laughs> นึกสาวเลยว่า
ตื่นยังตื่นยัง
300,000 กว่าบาทฟรีดาวกับค่างวด 4,000 ปีแรก ลูกค้าเราเบิ่งคลิปอยู่เราคอมเมนต์เข้ามาไอ้
ครับ
คอยวงเล็บคอยเห็นกระต่ายอย่างนี้รถเจ้านี่ทุกคลิปเลย
ต้องคลิปเลย
<laughs> อันนี้คือกระตาหมากของเสียยะ เราชอบไป ขอลักของวัดมา
ของวัด
ให้เสียมกิน
แต่การนี่ก็ขโมยไม่ใช่พรมาเลยนั่น
ลูกค้าก็สงสัยว่าดูคลิปทุกคลิปแล้วก็วงมาแล้วก็ส่งมาทางเฟซกับไลน์
เออ อยากขอ อยากขอ
โอ้ เดี๋ยวจะก็ปักตะกร้าให้ซะเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหาตะกร้าสินค้ามาปักให้
อ่า
นะเอาเครื่องเดิมๆ สวยงาม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด2 ถุง
อืม
โอ้โห อ้าว ถึงศูนย์จะปิดไปแล้วก็ยังขายดีดีฟรีดาว 300,000 กว่าบาทหักส่วนลดปีแรกไอผ่อน 4,000 ปี2ผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญา วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่น แจ๋ว